สวัสดีค่ะมีรถสภาพที่สวยประหยัดน้ำมันฟรีดาวมานำเสนออีกแล้วนะคะ Honda City ขึ้นยนต์พันห VTEC เกียร์อโตปี2,011ค่ะคันนี้ได้แบบลายสวยสเกิร์ตรอบคันเลยนะคะด้านในก็จะเป็นเบาะกำมะหยี่นิ่มมากๆเลยค่ะ Airbag ABS นะคะกุญแจสำรอง2ดอกค่ะเกียร์ออโตค่ะคันนี้เติมน้ำมัน E20 ได้ด้วยนะประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะ ขอทางเงินเดือนนะคะในรับรวมผู้เช่าซื้อที่สะดวกคันี้ได้นะคะที่1น0 0 0บาทขึ้นไปค่าสะดอคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ<ร>ใครกำลังมองหา,ร,ารถประหยัดน้ำมันนะคะสภาพสวยนะแนะนำาปรถคันนี้เลยค่ะก<ร>ว้างขวางนั่งสบายแอร์เย็นเจี๊ยบเบาะนิ่มมากๆเลยค่ะติดฟิล์พมพร้อมแบกลายสวยเลยค่ะ,ะเครื่องยนต์วีเทคอีกต่างหากนะคะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังอีกต่างหากค่ะ เอกสารไม่ยุ่งยากในการจัดเซนน็นเลยค่ะก็มีสำเนาบบัตรประชาชนสำหรับเบียนบ้านนะคะบุ๊แบงค์ย้อนหลัง6เดือนแล้วก็ใบรับรองเงินเดือนนะคะประวัติดีฟีดาไปเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ Honda City เ้คันยนพันห้าวีเทคโยโต้ปี2011ค่ะสนใจยังไงพอสอบถามลนเะอยียยเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์092 50 50 858ติดต่อแอมค่ะ